ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2 หน้า 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การบวกการลบการคูณการหารทศนิยม ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป.5 นะครับฝากกันหน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กดกระดิ่ง เลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การบวกการลบการคูณการหารทศนิยม หัวข้อที่ 2 ค่าประมาณของทศนิยมและการใช้เครื่องหมายประมาณ แบบฝึกหัดที่ 2 จงหาค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่ง นะครับ อธิบายให้เด็กๆเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อให้ประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งเราจะพิจารณา ตัวเลขในตำแหน่งที่ 2 ถ้าเป็นการประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งเราจะพิจารณาตัวเลขในตำแหน่งที่ 3 นะครับพูดง่ายๆคือ ประมาณใกล้เคียงทศนิยมกี่ตำแหน่ง ก็ตามให้ดูตำแหน่งถัดไปทางด้านขวามือ ถ้ามีค่าน้อยกว่า 5 ให้เราปัดตำแหน่งนั้นทิ้งแต่ถ้ามีค่ามากกว่า 5 ให้เราปัดตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้าที่เขาต้องการให้ประมาณใกล้เคียง ขึ้นนะครับประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 2 ถ้าตำแหน่งที่ 2 น้อยกว่า 5 เราก็ปัดทิ้งถ้าตำแหน่งที่ 2 ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเราก็ปัดตำแหน่งที่ 1 ขึ้นไป 1 นะครับจาก 2 ก็เป็น 3 จาก 3 ก็เป็น 4 นั่นเอง ถ้าเป็นประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งเราก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 นะครับถ้าตำแหน่งที่ 3 น้อยกว่า 5 เราปัดตำแหน่งที่ 3 ทิ้งถ้าตำแหน่งที่ 3 ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเราจะปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นไปอีก 1นะครับจาก 1 เป็น 2 จาก 0 เป็น 1 จาก 1 เป็น 2 จาก 3 เป็น 4 จาก 5 เป็น 6 อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นข้อที่ 1 นี้ให้ประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งเราก็ไปดูตำแหน่งที่ 2 ย้ำถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งถ้ามากถ้าตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้ปัดตำแหน่งที่ 1 ขึ้นไปอีก 1นะครับเพราะนั้น7ข้อที่ 1 7.32 ตำแหน่งที่ 2 ของมันคือ 2 น้อยกว่า 5 เราก็ปัดทิ้งข้อที่ 1 ก็จะมีค่าประมาณ 7.3 นะครับข้อที่ 2 27.44 นะครับประมาณใกล้เคียง 1 ตำแหน่งทศนิยม 1 ตำแหน่งเราก็ไปดูตำแหน่งที่ 2 น้อยกว่า 5 ก็ปัดทิ้งก็จะมีค่าประมาณ 27.4 ข้อที่ 3 21.99 นะครับตำแหน่งที่ 2 คือเลข 9 มากกว่า 5 เราก็ปัดตำแหน่งที่ 1 ขึ้นไป 1 จาก 9 ก็เป็น 10 นะครับซึ่ง 10 ก็คือเราจะต้องใส่ 0 และทด 1 ไปให้ หลัก ทางด้านทางหลักด้านหน้านะครับด้านซ้ายมือ อีก 1นะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น0ทด1นะครับตัวนี้กับตัวทด1ก็จะกลายเป็น 2 เพราะนั้นข้อที่ 3 มีค่าประมาณ 22.0 ข้อที่ 4 52.357 นะครับไปดูตำแหน่งที่ 2 คือเลข 5 นะครับตั้งแต่ 5 ขึ้นไปปัดขึ้นก็คือปัดตำแหน่งที่ 1 ขึ้นจาก 3 ก็จะกลายเป็น 4 เพราะนั้นข้อที่ 4 มีค่าประมาณ 12.4 นะครับเห็นไหมครับจาก 3 ก็จะกลายเป็น 4 ข้อที่ 5 51.017 นะครับตำแหน่งที่ 2 คือเลข 1 น้อยกว่า 5 ก็ปัดทิ้งก็จะมีค่าประมาณ 51.0 นะครับปัดทั้งหมดนี้ทิ้ง ก็จะเหลือจุด0ข้อที่ 6 62.94 นะครับตำแหน่งที่ 2 คือเลข 4 ซึ่งเลข 4 น้อยกว่า 5 เราก็ปัดทิ้งข้อที่ 6 ก็จะมีค่าประมาณ 62.9 ข้อที่ 7 42.97 นะครับสังเกตว่าจะคล้ายๆกับ 99 นะครับคือตำแหน่งที่ 2 มากกว่า 5 และตำแหน่งที่ 1 คือเลข 9 นะครับเพราะนั้นตัวนี้เมื่อปัดขึ้นจาก 9 ก็เป็น 10 นะครับก็ต้องใส่ 0 ทด 1 มาให้ตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้า นะครับเพราะนั้น 2 กับตัวที่ 1 ก็จะกลายเป็น 3 ข้อที่ 7 ก็จะมีค่าประมาณ 43.0 ข้อที่ 8 169.98 นะครับ 98 97 99 จะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมันจุด 9 5 9 6 9 7 9 8 99 ขึ้นไปแล้วเราก็ปัด ขึ้นไปถึงหลักหน่วย นะครับของจำนวนนั้นถ้าปัดไปถึงหลักหน่วยแล้วหลักหน่วยยังเพิ่มขึ้นไปได้อีกเหมือนตัวเนี้ยนะครับปัดขึ้นมา 1ตำแหน่งตัวนี้ก็จะกลายเป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 มาให้หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยทด 1 กับ 9 นะครับหลักหน่วยคือ 9 กับตัวทด 1 ก็กลายเป็น 10 ก็ต้องใส่ 0 แล้วก็ทด 1 มาให้หลัก 10นะครับเพราะมันเป็นตัวเลข 2 ตัว 6 ในหลัก 10 กับตัวทด 1 ก็จะกลายเป็น 7 เพราะนั้นข้อที่ 8 ก็จะมีค่าประมาณ 170.0 หรือ 170 นั่นเองนะครับ 169.98 มันจะถึง 170 แล้วนั่นเองพูดง่ายๆนะครับข้อที่ 9 999.999 ใกล้จะถึงอะไรครับใกล้จะถึง 1,000 เพราะนั้นข้อที่ 9 มีค่าประมาณ 1,000.0 นั่นเองนะครับก็คือดูตำแหน่งนี้ ก็ปัดตัวนี้ขึ้นจาก 10จาก 9 ก็เป็น 10 ก็ 0 ทด 1 9 กับตัวทด 1 ก็เป็น 10 ก็ 0 ทด 1 9 กับ 1 ก็เป็น 10 ก็ 0 ทด 1 นะครับ 9 กับ 1 ก็เป็น 10 ก็เลยออกมาเป็น 1,000 ข้อที่ 10 241.478 นะครับตำแหน่งที่ 2 คือเลข 7 มากกว่า 5 นะครับก็ปัดตำแหน่งที่ 1 ขึ้นก็คือจาก 4 ปัดขึ้นไป 1 ก็จะกลายเป็น 5 เพราะนั้นข้อที่ 10 มีค่าประมาณ 241.5 ข้อที่ 2 จงหาค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งเมื่อใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งเราไปดูตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับเราก็ต้องไปดูตำแหน่งที่ 3 นั่นเองเพราะนั้นข้อที่ 1 0.637 ไปดูตำแหน่งที่ 3 คือเลข 7 มากกว่า 5 เพราะนั้นก็ปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นจาก 0.63 ก็จะกลายเป็น ว่ามีค่าประมาณ 0.64 ข้อที่ 2 0.181 นะครับตำแหน่งที่ 3 คือเลข 1 น้อยกว่า 5 ก็ปัดทิ้งนั่นเองข้อ 2 มีค่าประมาณ 0.18 ข้อที่ 3 1.145 นะครับตำแหน่งที่ 3 ก็เลข 5 นะครับก็ปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นจาก 4 ก็จะกลายเป็น 5 ข้อที่ 3 มีค่าประมาณ 0.15 1.15 ข้อที่ 4 12.106 นะครับตำแหน่งที่ 3 คือเลข 6 ก็ต้องปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นจาก 0 ก็จะกลายเป็น 1 ข้อที่ 4 1 12.106 มีค่าประมาณ 2.11 ข้อที่ 5 60.606 นะครับตำแหน่งที่ 3 คือเลข 6 ก็ต้องปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้น 1 จาก 0 ก็จะกลายเป็น 1 นะครับข้อที่ 5 60.606 มีค่าประมาณใกล้เคียง 60.61 ข้อที่ 6 75.007 ตำแหน่งที่ 3 คือเลข 7 นะครับมากกว่า 5 ก็ปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นจาก 0 กลายเป็น 1 เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 75.007 มีค่าประมาณใกล้เคียง 75.01 ข้อที่ 7 25.346 ตำแหน่งที่ 3 คือเลข 6 มากกว่า 5 เพราะนั้นก็ปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้น 1 นะครับจาก 4 ปัดขึ้นไป 1 ก็จะกลายเป็น 5 ดังนั้น2 25.346 ก็มีค่าประมาณใกล้ 25.35 ข้อที่ 8 68.454 นะครับตำแหน่งที่ 3 คือเลข 4 น้อยกว่า 5 เราก็ปัดทิ้งนะครับก็จะได้ว่า 68.454 มีค่าประมาณใกล้เคียง 68.45 ข้อที่ 9 73.457 นะครับตำแหน่งที่ 3 คือเลข 7 มากกว่า 5 เราก็ ปัดตำแหน่งที่ 2 คือเลข 5 ขึ้นไป 1 เพราะนั้นข้อที่ 9 73.457 มีค่าประมาณ 73.46 นะครับจาก 5 ก็กลายเป็น 6 ข้อที่ 10 108.108 ตำแหน่งที่ 3 คือเลข 8 นะครับมากกว่า 5 ก็ปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้นไป 1 จาก 0 ปัดขึ้นไป 1 ก็จะกลายเป็น 1 ข้อที่ 10 108.108 มีค่าประมาณ 108.11 นั่นเองข้อที่ 3 จงเติมค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งและค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ คอลัมน์นี้ 1 ตำแหน่งคอลัมน์นี้ 2 ตำแหน่งนั่นเอง 1 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 2 2 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 นะครับเพราะนั้นข้อที่ 1 2.398 ค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่ 2 คือเลข 9 เพราะนั้นก็ปัด 3 ขึ้นจาก 2.398 ก็มีค่าประมาณ 2.4 นะครับปัด 3 ขึ้นไป 1 ก็กลายเป็น 2.4 ถ้าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 คือเลข 8 มากกว่า 5 นะครับเราก็ปัด 9 ขึ้นไป 1 ก็จะกลายเป็น 10 นะครับเป็นตัวเลข 2 ตัวเราก็ใส่ 0 ทด 1 ไปให้ข้างหน้า 3 กับตัวทด 1 ก็กลายเป็น 4 ก็จะได้ค่าประมาณ 2.40 นะครับข้อที่ 2 63.982 1 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 2 คือเลข 8 มากกว่า 5 นะครับก็ปัด 9 ขึ้นไป 1 ก็กลายเป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะครับ 1 ตัวทด 1 กับ 3 รวมกันก็เป็น 4 เพราะนั้น ถ้าเป็นใกล้เคียงค่าประมาณ 1 ตำแหน่งก็จะได้ว่า 64.0 นะครับถ้าเป็น 2 ตำแหน่งนะครับก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 น้อยกว่า 5 เราก็ตัดทิ้งก็จะมีค่าประมาณ 63.98 ข้อที่ 3 101.999 นะครับ 999 นี่จะเต็มแล้วเหลือนิดเดียวนะครับเพราะนั้น ถ้าเป็นค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ดูหลักที่ 2 นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น 10นะครับเพราะอันเนี้ยมากกว่า 5 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 10 ทด 1 มาให้ตัวนี้จาก 101 ก็จะเป็น 102 นะครับ 102.0 ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งนะครับก็จะคล้ายๆกันก็ทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 102.00 นะครับต่างกันคือตำแหน่งทศนิยมซึ่งมันก็คือ 102 นั่นแหละ 101.999 จะใกล้เคียง 102 นะครับมีค่าประมาณ 102 ข้อที่ 4 203.843 นะครับค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่ 2 คือ 4 น้อยกว่า 5 ก็ตัดทิ้งก็จะมีค่าประมาณ 203.8 นะครับตัด 2 ตัวนี้ทิ้งค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 น้อยกว่า 5 เช่นเดียวกันก็ตัดทิ้งก็จะเหลือ 8 กับ 4 ก็จะได้ว่ามีค่าประมาณ 203.84 ข้อที่ 5 202.092 นะครับประมาณใกล้เคียงทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่ 2 คือเลข 9 นะครับมากกว่า 5 ก็ปัด 0 ขึ้นไป 1 นะครับก็จะได้ 202.1 ถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ไปดูตำแหน่งที่ 3 นะครับคือเลข 2 น้อยกว่า 5 เราก็ปัดทิ้งก็จะมีค่าประมาณ 202.09 นั่นเองนะครับเพราะว่าปัด 2 ทิ้งไปแล้วนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับทุกๆคน